สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อสาวน้อยตกหลุมรัก เธอก็พร้อมที่จะปกป้อง และทำทุกอย่างเพื่อคนรัก แม้ว่าเขาจะไม่ใช่มนุษย์ กับ The Shape of Water เรื่องราวจะสนุกตื่นเต้น และซาบซึ้งขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ เคยสงสัยกันไหม หากมนุษย์ใช้ชีวิตอยู่ในน้ำมากกว่าบนบก แทนที่จะมีขา เราคงวิวัฒนาการจนกลายเป็นนางเงือกไปแล้ว และนี่คือเรื่องราวของเอลิซา เธอเป็นเด็กกำพร้า และเธอเป็นใบ้ มีคนพบเธอถูกทิ้งอยู่ริมแม่น้ำ ตั้งแต่ยังเป็นทารก เธอเกิดมาพร้อมรอยแผลเป็นคล้ายกรงเล็บบริเวณคอ เอลิซาอาศัยอยู่ชั้นบนของโรงหนัง แม้จะเสียงดังอยู่บ้าง แต่ก็พอทนอยู่ได้ เธอมีเพื่อนไม่มาก หนึ่งในนั้นคือใจ จิตรกรที่อาศัยอยู่ห้องตรงข้าม เธอมักจะทำอาหารเช้ามาฝากใจ และมานั่งคุยกับเขาอยู่บ่อยครั้ง เอลิซาทำงานเป็นแม่บ้าน ปัดกวาดเช็ดถู และทำความสะอาดที่หน่วยงานแห่งหนึ่งของทางภาครัฐ หน่วยงานแห่งนี้วิจัยเกี่ยวกับหลายๆอย่างที่เป็นความลับ วันหนึ่งนักวิจัยก็นำบางอย่างมาที่นี่ สิ่งมีชีวิตลึกลับที่อาศัยอยู่ในน้ำ มีมือติดกันเป็นคลีบ เอลิซาและเซลดาถูกเชิญให้ออกจากห้อง ก่อนที่จะได้เห็นสัตว์ลึกลับที่อยู่ในแคปซูลน้ำ และหนึ่งในเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่คอยดูแลสัตว์ลึกลับคือสติ๊กแลนแต่การจะกำราบมันดูจะไม่ใช่เรื่องง่าย สติ๊กแลนโดนสัตว์ลึกลับจู่โจมจนนิ้วขาดไปสองนิ้ว เอมิลี่กับเซลดาถูกสั่งให้มาทำความสะอาดคราบเลือด และนั่นจึงทำให้เอมิลี่ได้เห็นสัตว์ลึกลับอย่างใกล้ชิด คือเขาไม่มีชื่อ เอาเป็นว่าต่อจากนี้ผมจะเรียกเขาว่าฟิต เอมิลี่นำเรื่องที่เธอเจอฟิตไปบอกให้ใจรู้ โดยใจก็ถามว่าแน่ใจนะ ว่าสิ่งที่เห็นไม่ใช่ลิงที่ใส่ชุดหางนางเงือก ดูใจจะไม่เชื่อสิ่งที่เอมิลี่พูด มีบางอย่างทำให้เอมิลี่แอบมาหาฟิตอยู่บ่อยครั้ง หากลองวิเคราะห์จากรูปลักษณ์ฟิตดูเหมือนปลาผสมมนุษย์ หรือเขาอาจจะเป็นมนุษย์เงือก โดยเอมิลี่เธอลองต้มไข่มาให้ฟิต เป็นอาหารง่ายๆ ที่สัตว์ทุกชนิดน่าจะกินได้ และดูเหมือนฟิตจะชอบมาก ทุกครั้งที่นักวิจัยพักเที่ยงในห้องแลบจะว่าง เอมิลี่จะใช้โอกาสนี้นำไข่ต้มมาให้ฟิต และนำเพลงมาเปิดระหว่างทานมื้อเที่ยง อย่างกับเธอกำลังเดทกับมนุษย์เงือกยังไงอย่างนั้น แต่วันนี้เอมิลี่มาหาฟิตแล้วก็พบว่าฟิตถูกทรมานหนักมาก สติ๊กแลนคงเอาคืนฟิตที่กัดนิ้วเขาขาดไปสองนิ้ว เอมิลี่รีบวิ่งไปแอบหลังตู้ เพราะสติ๊กแลนกลับเข้ามาในห้อง เขาใช้กระบองไฟฟ้าทำร้ายฟิตจนบาดเจ็บสาหัสมาก วันนี้เป็นวันที่นายพลหอยมาที่นี่ เขาเป็นผู้บัญชาการทุกโปรเจกต์ในหน่วยวิจัยนี้ และนายพลหอยอนุมัติให้สติ๊กแลนดำเนินการพาชำแหละฟิตเพื่อศึกษาอวัยวะ โดยเอมิลี่ได้ยินทุกอย่างแล้ว เธออยากจะช่วยฟิต เธอนำเรื่องนี้ไปบอกใจ และพยายามขอให้ใจช่วย เอลิซาบอกถึงเหตุผลที่เธออยากช่วยฟิต ตลอดชีวิตเอลิซาถูกมองอย่างดูถูกเหยียดหยาม เพราะเธอเกิดมาเป็นใบ้ แต่เธอรู้สึกได้ว่าฟิตไม่ได้มองเธอแบบนั้น ฟิตไม่ได้คิดว่าเธอพิการ เขาดีใจทุกครั้งที่พบเอลิซา เป็นครั้งแรกที่เธอสัมผัสได้ถึงความรัก และเธอไม่มีทางยอมปล่อยให้ฟิตถูกฆ่า ในตอนแรกใจปฏิเสธที่จะช่วย แต่เขาเพิ่งตกงาน แถมยังโดนหนุ่มที่แอบชอบปฏิเสธความรัก ใจไม่เหลือใครและไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เขาจึงตกลงที่จะช่วยเอลิซา โดยเอลิซาทำการขยับกล้องเพื่อไม่ให้มีใครมองเห็นเธอได้เธอนำผ้าชุบน้ำใส่ไว้เต็มรถเข็นแม่บ้าน เธอกะจะนำตัวฟิตแอบไว้ในรถ เป็นเวลาเดียวกับที่นักวิจัยคนนี้โผล่มา เขาคือด็อกเตอร์โรเบิร์ต จริงๆแล้วเขาเป็นสายลับ โรเบิร์ตได้รับมอบหมายจากทางโซเวียตให้หาทางขโมยฟิต แต่ฟิตกำลังจะโดนชำแหละเพื่อศึกษาในอีกไม่ช้า อันที่จริงหากเป็นแบบนี้โรเบิร์ตจะต้องกำจัดฟิตทิ้ง แต่โรเบิร์ตคิดว่าฟิตคือสัตว์พันธุ์หายาก เผลอๆอาจจะมีเพียงตัวเดียวในโลกเขาไม่อาจทำใจฆ่าฟิตได้ โรเบิร์ตจึงร่วมมือกับเอลิซา โรเบิร์ตทำการระเบิดแผงวงจรไฟฟ้า ไฟจะดับอยู่ประมาณ สิบ นาทีเท่านั้น เอลิซาจะต้องรีบพาฟิตไปที่ลานจอดรถ เพราะใจกำลังมารับ แต่ใจก็โดนรปภจับไว้ และโดนกักตัวไว้ ในขณะที่ใจกำลังแย่ โรเบิร์ตก็ฉีดยาพิษใส่รปภจนแน่นิ่งไปแล้วใจมาถึงลานจอดรถ เขาถึงกับช็อกเมื่อรู้ว่าฟิตไม่ใช่ลิงที่ใส่หางนางเงือกอย่างที่คิด ทุกคนช่วยกันพาฟิตขึ้นรถและซิ่งหนีสุดชีวิต สติกแลนด์ที่เพิ่งมาถึงลานจอดรถกระหน่ำรัวกระสุนใส่รถ แต่พวกเอลิซาก็หนีไปได้ แถมใจยังฝากรอยแผลสุดบอบช้ำไว้บนคาดิแลกคันหรูที่สติกแลนด์เพิ่งถอยมาสดๆวันนี้ เอลิซาพาฟิตมาที่บ้าน เธอใส่เกลือและส่วนผสมต่างๆลงไปในอ่างน้ำตามคำสั่งของด็อกเตอร์โรเบิร์ตเพื่อปรับสภาพน้ำให้ฟิตสามารถอยู่ได้ เวลาต่อมาสติกแลนด์รู้ว่าหากไม่รีบหาฟิตให้เจอโดยเร็วแล้วก็เขาซวยแน่ๆ เขาสอบปากคำทุกคนรวมถึงพวกเอลิซาแต่ก็ยังไม่ได้เบาะแสเลยสักนิด อีกด้านหนึ่งใจดันเผลอหลับและลืมให้อาหารฟิต ฟิตหิวมาก เขาเดินไปทั่วบ้านจนไปพบแมวของใจ ไม่นานนักใจก็ตื่นขึ้นและเดินตามหาฟิต แล้วเขาก็พบว่าฟิตเขมือบแมวเข้าไปแล้ว ตอนแรกผมก็ช็อกกับฉากนี้ แต่ผมคิดว่าฟิตคงทำตามสัญชาตญาณสัตว์ป่าคือกินเพื่ออยู่รอด ฟิตตื่นกลัวมากและเขาวิ่งหนีไปแล้ว เมื่อเอลิซากลับมาใจจึงบอกให้เธอรีบไปตามหาฟิต โดยเอลิซาเธอเดินตามคราบเลือดมาเรื่อยๆ จนมาเจอฟิตที่กำลังดูหนัง ฟิตดูสงบลงแล้ว และดูเขาจะรู้สึกผิดไม่น้อย เขาพยายามขอโทษใจ คงเป็นการแสดงความขอโทษแบบมนุษย์เงือก วันเวลาผ่านไปเอลิซากับฟิตเริ่มไว้ใจกันมากขึ้น จากความรู้สึกดีกลับกลายเป็นความรัก ดูเหมือนธรรมชาติจะไม่สามารถกีดกันทั้งคู่ไม่ให้รักกันได้ คงเหมือนคู่รักทั่วไปมั้งที่มักจะหาอะไรใหม่ๆทำให้ตื่นเต้น เอลิซานำผ้ามาอุดตามช่อง เธอเปิดน้ำจนน้ำไหลทะลักออกมาจากห้องน้ำไหลลงมาในโรงหนังแล้วคงไม่ต้องบอกหากน้ำไหลเยอะขนาดนี้ในห้องน้ำคงกลายเป็นทะเลสาบไปแล้ว ใจคิดว่าท่อน้ำคงแตกแน่ๆ เขาจึงเปิดประตูห้องน้ำและสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคงทำให้ใจช็อกยิ่งกว่าลิงใส่ชุดหางนางเงือก ยิ่งไปกว่านั้นแผลบริเวณแขนของใจที่ฟิตสัมผัสเมื่อวานนี้ วันนี้มันกลับหายไม่มีรอยแผลเป็นด้วยซ้ำและหัวของใจที่ฟิตสัมผัสก็มีผมงอกฟิตอาจจะมีพลังในการรักษาก็เป็นได้ เวลาต่อมาแม้เอลิซาจะพยายามปรับสภาพน้ำตามที่ดอกเตอร์โรเบิร์ตบอกแล้ว แต่มันก็ไม่สามารถทดแทนแหล่งน้ำจากธรรมชาติ ร่างกายของฟิตกำลังเสื่อมสภาพ หากไม่รีบพาฟิตไปปล่อยลงทะเลแล้วก็ฟิตคงจะตายในอีกไม่ช้า ทางด้านดรโรเบิร์ตหน้าที่ของเขาในฐานะสายลับโซเวียตจบลงแล้ว เขาทำเรื่องขอย้ายออกจากสหรัฐ และกำลังรอคนมารับ แต่ทางโซเวียตคิดว่าดรโรเบิร์ตรู้ความลับมากเกินไป เลยคิดที่จะกำจัดเขาทิ้ง แต่แล้วทันใดนั้น พวกโซเวียตก็โดนกระหน่ำยิงจนตายคาที่ นั่นก็เพราะสติ๊กแลนด์แอบสะกดรอยตามโรเบิร์ตมาด้วย เขาเค้นเอาความลับจากโรเบิร์ตจนรู้ว่าคนที่ขโมยตัวฟิตคือเอลิซากับเซลดา สติ๊กแลนด์มาหาเซลดาที่บ้าน และบีบบังคับให้เธอบอกที่ซ่อนฟิต แน่นอนเซลดาไม่ยอมบอกแน่ๆ แต่สามีของเซลดาดันหลุดปากบอกเรื่องทั้งหมดให้สติ๊กแลนด์รู้ นั่นจึงทำให้เขารู้ว่าฟิตอยู่กับเอลิซาแต่เมื่อเขามาถึงห้องเอลิซาก็ไม่มีใครอยู่แล้ว สติ๊กแลนด์กวาดสายตาไปทั่ว เขาพบข้อความเขียนไว้บนปฏิทิน คือคำว่าฝนกับท่าเรือ ทันใดนั้นเขาก็รู้ว่าเอลิซาจะต้องพาฟิตไปปล่อยลงทะเลที่ท่าเรือแน่ๆ อีกด้านหนึ่งเอลิซากับใจมาถึงท่าเรือ และพวกเขากำลังจะปล่อยฟิตลงทะเลแล้ว ฟิตบอกลาใจและบอกลาเอลิซาฟิตอยากให้เอลิซาไปอยู่กับเขา แม้จะอยากแต่เอลิซาที่เป็นมนุษย์คงไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ในน้ำกับฟิตได้ เป็นเวลาเดียวกับที่สติ๊กแลนด์มาถึง เขาเหวี่ยงหมัดตะบันหน้าใจ และกระหน่ำยิงตัดขั้วหัวใจฟิตกับเอลิซาแต่ใจไม่ยอมแพ้ เขาคว้าไม้ที่อยู่แถวนั้นเหวี่ยงกระแทกปากสติ๊กแลนด์โดยฟิตที่น่าจะตายไปแล้วกลับลุกขึ้น มีประกายไฟสีฟ้าไหลเวียนทั่วทั้งร่าง เพียงฟิตใช้มือลูบรอยกระสุนบนอกซ้ายก็หายไปจนหมดเกลี้ยง ชัดเจนแล้วว่าฟิตมีพลังในการรักษา ปืนไม่สามารถฆ่าเขาได้ นี่คงเป็นเหตุผลที่ชนเผ่าพื้นเมืองบูชาเขาในฐานะพระเจ้า ฟิตเหวี่ยงกรงเล็บตัดข้อหอยสติ๊กแล่นจนลงไปนอนกองกับพื้น ก่อนที่เขาจะอุ้มเอลิซาและกระโดดลงทะเลไปแล้วจำแผลเป็นที่คอเอลิซาได้ไหมครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่แผล ฟิตแตะมันและแบ่งพลังชีวิตให้เอลิซา แท้จริงแล้วแผลเป็นพวกนี้คืออวัยวะคล้ายเหงือกสำหรับหายใจใต้น้ำ ชัดเจนแล้วว่าเอลิซาไม่ใช่มนุษย์ หรือเธอจะเป็นครึ่งคนครึ่งนางเงือก เพราะตอนที่เธอเป็นทารก เธอถูกทิ้งอยู่ริมแม่น้ำ แต่ไม่ว่าเธอจะเป็นอะไร ที่สำคัญคือเธอได้พบรักแท้ และใจเองก็เชื่อว่าฟิตกับเอลิซาจะต้องอยู่ด้วยกันด้วยความรัก และมีความสุขตลอดไป ก็จบกันไปแล้วครับกับ The Shape of Water เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย